สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ของลูกหลาน หมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขทุกคนครับ มาพอกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณบ้านพักของทีมงาน ลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ โอ้ท้องฟ้า ครึมครึมฝนตกลิ้น มาพอกันในคลิปนี้อีกมื้อหนึ่งครับ พี่น้องเบิ่งว่าเป็นผู้ใดครับตอนนี้ ใส่หมวกสีแดง เอาสวัสดีครับ พ่อใหญ่แดงเฮ็ดหยัง
เก็บขยะครับผมเก็บขยะครับ
ฮะ เก็บขยะ
ครับ
กิจวัตรเจ้าวะนี่
ครับ
ทุกเช้า ตื่นขึ้นมาก็ต้องทำความสะอาดครับนี่ พี่น้องเบิ่งเอา ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ ป๋าแดงคนเดิม ผมเบิ่งไปเบิ่งมาผมบ่แม่นเจ้าว่า บ่แม่นป๋ายิ้มแหม มันผู้เดียวกันกับป๋ายิ้มแหม ป๊าดมันผู้เดียวกันพี่น้องครับเบิ่งเอา <laughs> คือกันว่ากับพ่อใหญ่ยิ้ม พ่อใหญ่ยิ้ม สายปี ผู้หนึ่งท่านได้ตายผู้หนึ่งมาแทนที่ ผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งยัง <laughs> เฮ็ดหยังแล้วมื้อนี้เฮ็ดหยังแนวมื้อนี้
นี่ก็ตื่นขึ้นมาก็เก็บขยะแล้วก็มัดผ้ามัดหยังอยู่แถวนั่นแหละครับซอยเพิ่นอยู่แถวนั่นแหละครับปัดกวาดอยู่แถวนั้น
โอ้ซอยทางสร้างทางพุ่นน่ะ
ครับเพิ่นบอก อันจักหน้อยหามเสาซอยแหน่ว่าซั่นครับ
สร้างเพิ่นขอแห้งเพิ่นสิต่อเติมหม้องข้างห้องน้ำ
ครับ ครับนั่นล่ะอัน มีว่าบ้านนี่ที่ทาสีนี่ทาสีน้ำเงินบ่ครับ
ทาสีเอาเป็นสีดำก็ได้
สีดำนี่ครับ
หม้องเสานั่นบ่
ข้าวของเสานะ
เอาสีดำมาทา
อันนี้อยู่นี่มีอยู่แล้วสีดำนะ
มันยังอยู่น่ะสีดำอยู่ในถังน่ะ
ครับครับ ว่าแต่ว่าฝนตกสิทาได้บ่มื้อนี้
คันฝนมัน เซาตกพุ่นล่ะก็จังทา
ครับครับ
คันซั่นก็เอามาทาใต้เวทีนั่น
ครับครับ
บ่ให้มันถึก
ที่ได้หามเสาหามหยังซอยเพิ่นก่อน
น้ำถึกฝน เจ้ากินข้าวกินน้ำไปนี่
ยังเลยครับยังเลย เช้าอยู่
เช้าอยู่
<laughs> ยังบ่ทันได้หิว
โอ้บ่ทันได้หิว
ครับ
โอ้
กับข้าวแล้วแล้วเหรอครับเขาบอกเขาเอิ้นกินอยู่ กับข้าวก็แล้วแต่เช้าแล้ว
แต่ว่าบ่ทันได้หิว
ครับครับ
เก็บตัวทำความสะอาดดูแลรอบๆบริเวณ
ครับ ครับครับ
หม่องใดมัน มีเศษ ขยะเศษขวดเศษหยัง
ครับครับ
ไปซ่าปิงๆบ่ได้ดอกทาบ่ได้เจ้าต้องจัดการก่อนเลย
ครับครับครับ
นี่แหละครับป๋าแดง โอ้เดี๋ยวป๋าแดงสิตั้งฉายาให้ป๋าแดงยังพี่น้องครับ
ครับ หาซื้อให้เนี่ยครับ
หาเสื้อให้แน่เป็นเอกลักษณ์มันวะ
ครับ ครับ
<laughs>
ให้ได้ใส่นามสกุลเพชรลำเพลินน้ำมูนะครับผม
แม่มบัดนี้พี่น้องครับ สิใส่นามสกุลเพชรลำเพลินน้ำบู
ครับผม
<laughs> โอ้นี่ขยันขันแข็งครับ เมื่อคืนก็ได้ฟังไปรอบนึงแล้วครับ เพิ่นร้องเพลง ผ่านคลิปไป ในคลิปหนึ่งแล้ว มื้อนี้ครับนี่มาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้ เดี๋ยวเพื่อมันแดดออกผมสิพาไปต่อเติมเหล็กด้านหลัง
ครับครับ ครับได้ครับ
เดี๋ยว คู่หูเจ้ากำลังเดินทางมา
ครับครับ
ป๋าสุทัศน์
ครับครับ
<laughs> คู่กัน นี่ครับ พี่น้องเบิ่งเอา เอาเจ้าไปนอนไสก่อนผมว่าสิถาม
นอนอยู่หลังรถบัสครับ
หลังรถบัส
ครับ
อยู่บ่หลังเลยบ่
บ่หลังครับผม
โอ้คือได้หม้องนอนดีแท้ หลังรถบัสมันซ้ำเฮียนหลังหนึ่งบ่ได้อยู่หั่น
ครับแม่นอยู่ครับ
เบาะนุ่มๆอีกต่างหาก <laughs> เบาะประจำนักดนตรีเด้น
อ๋อครับ
โอ
นอนอยู่ข้างหลัง
้นึกว่ามันไปนอนอยู่อัน ในบ้านนำมันทีมงานนักดนตรีไหม
บ่ครับนอนอยู่หลังรถบัสครับ
หนาวอยู่บ่อยู่หั่น
ก็หนาวอยู่ครับแต่ว่ามีผ้าห่มแล้วครับ บ่เท่าใด
พออยู่ได้อยู่ตัว
อยู่ดีอยู่ครับดีอยู่บ่ว่าพออยู่ได้ครับอยู่ได้ครับผม
<laughs> โอ้บ่ได้อยู่ยากตัว
ครับบ่อยู่ยากครับ
นี่ครับ โอ้อยู่แบบบ่มี เขาว่าอยู่แบบบ่มีข้อแม้
ครับ
<laughs> นี่อยากมาอยู่
ครับ
เพิ่นอยากมาเฮ็ดอยากมาอยู่ครับ ตั้งแต่มื้อ มาสมัคร ตอนกลางคืนในวันนั้น นะครับที่ผู้ใหญ่บ้านได้สัมภาษณ์ ในคลิปแรก นะครับจนฮอดคลิปที่2อันนี้อยู่ในคลิปที่3ครับมื้อนี้ ป๋าแดง ป๋าแดงบ่แม่นป๋าแดงคนเดิม อันนี้ป๋าแดงสายหยังเดี๋ยวพี่น้อง นะครับ ต้องติดตาม กำลังสิคิดตั้งชื่อตั้งฉายาให้เราอยู่ <laughs> แต่ว่าเราอยากใส่นามสกุลเพชรลำเพลินบ่นะพี่น้องโอ้ นี่ครับคนอายุ53 ปีตัวเจ้า
52ครับ
52 ปี
ครับ
โอ้เจ้ารุ่นพ่อใหญ่สุทัศน์ปีหนึ่งติ
ครับผม
<laughs>
รุ่นปี
เป็นคู่หูเป็นบัดดี้กัน ทำงานได้ สู่อย่างครับ ปีนนั่งลาด สั้น5สั้น6ได้สบาย นี่
ครับ
เคยขึ้นจักเที่ยววะนั่งลาด
ขึ้นอยู่ครับขึ้นที่นั่นก่อสร้างอะไรอย่างครับ
แต่ก่อนก็ขึ้นเรื่อยบ่
ครับขึ้นเลยอยู่ครับ
นี่ครับ เอาก็ถือว่ามาลองงาน
ครับ
มาเฮ็ดงานละเฮ็ด มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปนำลูกนำหลาน ดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ดเด้
ครับครับครับ
มีเบี้ยใช้อยู่ตัว
มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
เดี๋ยวบ่มีก็สิให้เบิกพอได้ใช้เทื่อละน้อย
ให้อยู่ครับผม
มื้อนั้นก็ให้ไปแล้วครับพอได้ใช้ เบิ่งแยงเจ้าของ เอามื้อนี้อีกจักหน่อยเดี๋ยวสิพาไป พู้นละทางรพสต
ครับครับครับ
เจ้าเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนมาเด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวเตรียมไปเดี๋ยวสิพาไป
ครับครับ
อีกสักครู่
ครับครับครับ
ได้เวลา
ครับครับครับ
เอาเฮ็ดไปตัวพอ
ครับครับครับ
นี่ป๋าแดงครับ ของวันนี้ของมื้อนี้ <laughs> พาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศในคลิปนี้ครับ อันไหนที่มันเป็นขวดเจ้าก็ต้อมให้แยกออกเด้อ เพราะได้ให้ ทางแม่บ้านทางพุ่นเพิ่น จัดจำหน่าย ฟังทางพุ่นกับทีมนักดนตรีครับกำลัง แกะโน้ตแกะเพลง นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมบรรยากาศในมื้อนี้ครับก็ถือว่า นะครับ ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับ มีหลักแฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุสุคนนะครับสำหรับ EP เก่าของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินในวันที่ 29 ที่จะถึงครับเฮาก็สิได้ไลฟ์สดบนเวทีใหญ่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ฝากนะครับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้สนับสนุนบัตรกันเข้ามานะครับทักไปทางเพจเพชรลำเพลินได้เลยนะครับ วันนี้พี่น้องก็สิได้พบกับรูปแบบการแสดงการโชว์หลายๆรูปแบบนะครับมีการเปลี่ยนแปลง บ่ว่าสิเป็นโชว์บ่ว่าสิเป็นทางเรื่องร้องเรื่องรำนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง ฉะนั้นแล้วนะครับก็ฝาก ขอแห้งสนับสนุนกับพี่น้อง FC แฟนคลับสู่ขู่สู่คนครับที่มาเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน ได้นะครับ มีการมีงานสู่ต่อไปครับ ได้ละ เอา แล้วไปยายแดง
ครับ
แล้วไปเดี๋ยวนี้
แล้วเหรอครับ ที่มีหยังให้เฮ็ดอีกบ่ครับ
กับ แล้วๆก็เอาไปเก็บจักหน่อยไปกินข้าวกินปลาผมจะพา พูดแล้วไปเฮ็ดนั่งลาดพูดแล้ว
ครับครับครับแล้วเหรอครับเดี๋ยวไปเก็บครับ
พอดีไป นั่งลาดเราก็จะไปทาสีด้านหลัง
ครับครับ
เก็บงานรายละเอียดที่เฮาเฮ็ดไว้เมื่อวานนี่
ครับครับ
เอาไปตัว
ครับครับ
ว่ากันไปพอ ครับ เอา พี่น้องครับจังไดกะ ถือว่าขอบคุณกำลังใจพี่น้องสุขุสุขคนเด้อที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตาม ขอบคุณ นะครับทุกๆคอมเมนต์ นะครับ จังใดก็อย่าลืมในวันที่29นะครับ EP 9ที่จะถึงนะครับ อีกมื้อนึงแล้วก็ในวันเปิดฤดูกาลของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินก็ตรงกับวันที่12กุมภาพันธ์2565อีกมื้อนึงครับขอบคุณจากใจครับขอบคุณพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำขอบคุณ FC แฟนคลับ นะครับถือว่าหลายๆบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมฝาก พี่น้องสู่อ้อมอกอ้อมใจนะครับพี่น้องก็สิได้พบกับบ่ว่าสิเป็นบรรยากาศในการนะครับการร้องการล่ำนะครับว่าสิเรื่องร้องเรื่องล่ำรูปแบบโชว์การแสดงนะครับบนเวทีใหญ่ นะครับรับประกันคุณภาพโดยผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official นะครับ ยิ่งใหญ่แน่นอนคือเก่าเหมือนเดิมครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงเสียซ้ำนี้ครับคลิปหน้าก็จังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ